เกิดแผลบริเวณด้านในเปลือกตาล่าง มีอาการแสบเล็กน้อย สาเหตุเกิดจากตาแห้ง ใช่หรือไม่
ถ้าจากอาการที่บอกมันไม่น่าจะเกิดจากตาแห้งนะคะ อาจจะมีอะไรหลุดเข้าไปแล้วก็ มีการขยี้ อาจจะมีอะไรที่เคืองตาค่ะ แล้วอาจจะไปขยี้ทำให้มันเกิดอาการบาดเจ็บ เพราะว่าพอมันมีเศษอะถ้าเกิดไปขยี้เนี่ย มันก็จะไปเสียดสีกับ เปลือกตา เพราะมันบอกว่าเปลือกตาล่างถ้าตาแห้งมันน่าจะเป็นที่ดวงตาใช่ไหมคะ อันนี้เขาบอกว่าเปลือกตามีอาจจะมีเศษอะไรที่หลุดเข้าไปแล้วพอเคืองตาก็รีบเอามือแบบ ขยี้อย่างเงี้ยทำให้มันเกิดเสียดสีกับเปลือกตาล่าง คิดว่าไม่น่าจะใช่ตาแห้งค่ะ
คะ กุ้งขอสนับสนุนพี่หมูอะค่ะ กุ้งก็เคยมีอาการอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนั้นขนตามันหล่นเข้าไปในลูกตาค่ะ แล้วก็จะมีอาการแบบ เจ็บเจ็บตาค่ะแต่พอเรากิ้งกิ้งดูมันมีขนตาอยู่ในดวงตา ค่ะไม่ทราบว่ามีพี่น้องท่านอื่นจะช่วยตอบคำถามนี้ไหมคะ
ท่านถามแต่สาเหตุเนาะแต่เราแถมวิธี
ใช่ใช่
ดูแลได้ด้วยไหมคะ นอกจากยา 9เม็ดนะคะส่วนตัวเนี่ยไอ้เรื่องเป็นแผลในตาอะไรที่ตาเนี่ยเรา
ใช่ค่ะ อ่า
ก็ใช้น้ำสมุนไพรในตัวนี่แหละค่ะ <laughs> หยอดค่ะ แล้วก็ลืมตากิ้งไปกิ้งมานะคะ จะสดชื่นมากเลยหายแสบแล้วก็หายเร็วด้วยค่ะ เพราะว่าเคยเป็นกระจกตาถลอกนะคะ ค่ะ ก็ใช้สมุนไพรในตัวนี่แหละค่ะ ค่ะ ประมาณนี้
ค่ะ
มายืนยันกับพี่หน่องด้วยอีกคนนึงค่ะก็ใช้ด้วยเหมือนกันค่ะแล้ว สบายมากเหมือนกันค่ะ
ช่วงหนึ่งเป็นตาแดงแบบแดงเลยนะคะแดงไปเจ็บไปหมดเลยค่ะแดงเสร็จแล้วเนี่ยก็เนี่ยแหละใช้เนี่ยแหละค่ะน้ำสมุนไพรในตัวโอ้โหแค่หยอดนะตื่นเช้าขึ้นมาอีกวันอ่ะมันก็หายเลยอะค่ะไม่ใช่หยอดหรอกคือนั่นแล้วก็เอาลืมแบบเอาถ้วยสองใบแล้วก็
ล้างตา
มองขึ้นมองลงมองขึ้นมองลงมองข้างมองอะไรอย่างเงี้ยกรอกไปกรอกมาค่ะ พอตื่นนอนขึ้นมาโอ้โหมันก็หายนั่นเลยค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
แต่ลักษณะนี้ถ้าคนไม่เคยใช้นะคะ ในครั้งแรกอ่ะมันเขาพูดว่าเขาแสบอยู่ใช่ไหมในครั้งแรกอ่ะถ้ามันรู้สึกแสบเนี่ยเขาส่วนมากจะตกใจอะค่ะ ก็จะต้อง บอกว่ามันเป็นอาการที่มัน ร้อนกับเย็นมันกระแทกกันนะคะ ก็จะบอกว่าถ้ามันเกิดอาการแสบเนี่ย เพราะว่านี่ขนาดยังไม่ได้แช่อะไรก็ยังแสบใช่ไหมถ้าครั้งแรกมันร้อนเย็นกระทบกัน เขาก็อาจจะมีอาการแสบก็อย่าเพิ่งตกใจ
ขอบคุณพี่หมูค่ะสำหรับคำแนะนำดีมากๆเลยนะคะ